ขอให้อดสาสู้เพียรไปให้ถืกปอง พี่น้องเอ๋ย คุณอาจารย์ยกใส่เกล้า คะนิ่งไว้อย่าสุลืมท่านเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยเพื่อเป็นเครื่องนะครับ ประคับประคองสติปัญญาเราๆ ท่านๆ ทั้งหลาย ซึ่งความหมายผญาบทนี้มันก็มีความหมายอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจ แต่อยากจะเล่าอยากจะอธิบายให้ฟังว่า คำว่าทำให้ถูกปอง หรือสู้ให้ถูกทางนี่มันเป็นยังไงนะครับ ก็หมายความว่า เราต้องดูสถานการณ์นะครับ ดูสถานการณ์ว่าอย่างเช่นเราจะลงทุนในการทำอะไรล่ะ ทำการค้าอะไรล่ะ เราก็ต้องศึกษาแนวทาง ศึกษาวิธีการ ศึกษาการตลาด ศึกษาสภาพแวดล้อมทางด้านภูมิศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับลูกค้า ว่าเป็นที่คนสัญจรไหม เป็นที่คนพลุกพล่านไหม เป็นเหมาะที่จะเป็น เขาเรียกว่ามัธยมประเทศ ที่จะสามารถขายสินค้าเราได้ไหม เราก็ต้องพิจารณาแต่ตรงนั้น รวมถึงเงินทุนอะไรต่างๆ ถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้ว ก็หมายความว่าเราทำเนี่ยถูกช่องทาง เมื่อถูกช่องทางแล้วความประสบความสำเร็จนี่มันก็จะมาก ก่อนที่เราจะทำได้เราก็ต้องอดต้องทนในการสู้ และสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถลืมได้ เขาเลยบอกว่าคุณอาจารย์ยกใส่เกล้า หมายความว่า เราควรจะปรึกษาครูบาอาจารย์ที่เรานับถือที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่สามารถให้คำแนะนำที่สามารถเสริมปัญญาเราได้ในธุรกิจนั้นๆ ในการกระทำนั้นๆ เมื่อเราสำเร็จแล้วเราก็ต้องยกเขาไว้ในที่สูง หมายความว่าให้เกียรติชื่นชมที่เขาแนะนำเราให้ประสบความสำเร็จไว้ เมื่อประสบความสำเร็จไว้แล้วนี่มันก็จะเป็นสิ่งที่มีพื้นฐานมีรากฐานพอสมควรที่จะทำให้เราได้ทำอะไรต่อไป แต่ในทางกลับกันถ้าเราเป็นคนลืมตนลืมตัวลืมครูลืมผู้ให้โอกาสลืมผู้ให้ชีวิต มันก็อาจจะย้อนกลับขึ้นมาเป็นมีดสองคม ทำร้ายความรู้สึกของเราก็ได้ ซึ่งผญาบทนี้ท่านแค่อยากยกให้เตือนว่า ถ้าเราจะทำอะไรแล้วเราต้องดูช่องทางให้ดีๆ เราต้องดูวิธีการให้ดี เราต้องดูการบริหารจัดการให้ดี พูดง่ายๆ ห้าอย่างนี่จะไม่ลืมเลย ห้าอย่าง หนึ่งนี่ทุน สองคน สาม ภูมิประเทศ สี่ กระแส ห้า การบริหารจัดการ เนี่ย ห้าอย่างนี้จะลืมเสียไม่ได้ในการบริหารอะไรก็ตาม ถ้าลืมเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยากครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ